สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้วันที่ สิบสอง วันอังคาร หมอแจนจะมาอัปเดตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษและลัคนาเมษวันที่เป็นแบบสากลตะวันตก ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่กำหนดระยะเวลานะ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณเอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะ พลังงานวันนี้เป็นแบบไหนบ้าง ถ้าไพ่สลับกันก็ไปสลับพลังงานกันเอาเองนะคะ สลับชาวสองนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวหมอแจนจะเปลี่ยนแปลงการอัดคลิปนะคะ ความรัก สิบสอง ราศี ถ้าราศีไหนมียอดวิวสูงที่สุดเราจะมาอัปเดตนะคะ คลิปของราศีนั้นๆก่อนนะ ขอบคุณมากๆราศีเมษลัคนาเมษที่มียอดวิวสูงที่สุดนะคะ มาดูซิวันนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนของคุณ ว้าวนะคะ เขาบอกว่าคนของคุณนะคะ กำลังสร้างตัวตนสร้างความร่ำรวยสร้างความมั่นคงนะคะ เขาเป็นความรักที่มั่นคงนะ เขาบอกว่าการเจอกับคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ชีวิตเขาเนี่ยพัฒนาศักยภาพขึ้น เขาอยากจะเป็นคนนั้นที่สร้างความมั่นคง และก็มีเงินมาดูแลคุณนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณไปเจอพลังงานชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้นะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่มันช้าหรือเขาแอบดูอยู่ แอบดูคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่นะคะ มันเป็นโอกาสนะคะ ครั้งใหม่ แต่เขาอะนะคะ จะทำให้ความรักของคุณและเขาเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่มีความสุข เป็นสิ่งที่แฮปปี้ เตรียมเฉลิมฉลอง แสดงว่าคนนี้จะขอความรักกับคุณเร็วๆนี้ ถ้าคุณได้เจอหน้าเขานะคะ อาจจะร่วมงาน อาจจะเกี่ยวข้องในอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาและคุณเนี่ยนะคะ จะมีความสุข จากคนที่นะมองดูสถานการณ์ แปลว่าตอนนี้เขากำลัง ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนของคุณนะคะ เริ่มมีความมั่นคง เริ่มมีความร่ำรวย แล้วก็คิดว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มีแต่ความสุข มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่อารมณ์เบิกบานนะคะ มันเป็นสิ่งที่สวยงาม ราศีเมษลัคนาเมษบางคนนะคะ คุณอาจจะโชคดีได้รับรางวัลนะคะ หรือได้ของฝันจากคนคนนี้ ทีนี้จะมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนร่วมงานหรือคนในที่ทำงาน บางคนอาจจะมีหนึ่งคน สองคนหรือสามคนนะคะ คนของคุณกำลังจับตาดูคุณอยู่ แล้วก็คนคนนั้นอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเห็นว่า เขานะคะ มัวแต่ไปโฟกัสทำงานหาเงินสร้างความมั่นคง และมีคนอื่นเนี่ยนะคะ จะเข้ามานะ เพื่อแย่งชิงความสุข ที่เป็นคุณเนี่ยนะจากเขาไปเนี่ยนะเขาจะไม่ทำงานในความสัมพันธ์ที่ช้าแล้วนะคนคนนี้นะ เป็น Energy Knight of Swords นะคะ เขาบอกว่านะบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าคุณกำลังรู้สึกว่า ใจร้อนหรือรอคอยนะคะราศีเมษลัคนาเมษว่า ทำไมเขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์สักทีนะเขาคิดใคร่ครวญว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะให้มันเป็นความสุขนะความรักนะที่คนรักของเขาที่จะมีความสุขได้เนี่ยนะก็จะต้องทำไมคะมีความมั่นคงนะเขาก็เลยจะต้องทำงานหนักนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่า คนนี้นะคะ เขามี energy ที่นิ่ง และ energy ที่ action และมันเป็น energy ที่บางครั้งเนี่ยนะเขาอาจจะต้องเดินทางที่ไปรับผิดชอบหรือไปรับภารกิจคุณและเขาอาจจะต้องเดินทางนะอยู่ห่างกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เมื่อนะมาพบเจอหน้ากันนะเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ เนี่ย ความกลัวในความรู้สึกของเขานะเขาก็คิดเหมือนกันว่า เนี่ยคุณน่ะนะจะเชื่ออ่า คุณจะเชื่อใจหรือจะไม่มั่นใจหรือเปล่าในความรู้สึกนะคะของเขาเนี่ยนะคะ บางครั้งนะคะเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณนะราศีเมษลัคนาเมษคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นมีคนเข้าหาเขาเยอะเนี่ย เขาอะนะเอ่อเป็นคนที่ดีพอในสายตาคุณหรือยังที่คุณอะ จะให้โอกาสนะคะเอ่อ การขอโอกาสหรือได้รับโอกาสจากคุณเนี่ยเขากำลังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะคนคนนี้ทำงานหนักในความสัมพันธ์เพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีที่สุด ให้คุณ เช่นเขาแอบมองดูคุณอยู่นะคะเขา action บ้างแล้วและนะบางทีเขาก็คิดว่าเขายังไม่สามารถทำงานในความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า อาจจะเป็นงานหรืออาจจะเป็นกลุ่มสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เขาอยากแสดงความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เขาคิดนะเพราะว่าบางครั้งที่เขาไม่สามารถแสดงออกมากได้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ ขวางกั้นไว้นะบางทีอาจจะไม่แน่ใจในอารมณ์ความรู้สึกของคุณว่าคุณโอเคไหมหรือคิดกับเขาแค่เพื่อนนะเขาดีพอหรือยังนะคะเพื่อนๆนะเขาสามารถที่จะมีเงินหรือทรัพย์สินหรือทำให้คุณรู้สึกมั่นอกมั่นใจหรือยังนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากใจร้อนจะทำ รับความรู้สึกของตัวเองแบกความรู้สึกของตัวเองที่อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์หรืออยากจะเข้าหาคุณหรือไม่อยากจะรีบที่แบบว่าอยากจะเอาคำตอบจากคุณเพราะตอนนี้เหมือนคุณมีเสน่ห์มีโอกาสเลือกกำลังมีความสุขกับตัวของคุณเองหรือมี passion ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคนคนนี้เขาจะคิดใคร่ครวญเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวว่า ตัวคุณเนี่ยนะ ก็มีความสุขอยู่ได้ สมมติอยู่ในวงสังคมในกลุ่มสังคมเนี่ย เรารู้สึกว่า เอ่อ เขารู้สึกว่าถ้าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ พัฒนาไปอีก step หนึ่ง ความสุขที่เคยมี หรือความช่วยเหลือเกื้อกูล หรือเสียงหัวเราะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณน่ะ จะกลัวหรือยอมรับในตัวตนของเขาไหม ถ้าถามว่าตอนนี้คนคนนี้ ยังไม่ได้ให้คุณก็คืออัศวินถ้วย ถูกไหมคะ แสดงออกความรักความรู้สึก แต่คนคนนี้นะ เคย action อะไรบางอย่างแล้ว ถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาหาคุณหรืออะไรเนี่ย เขาจะกันนะคะ จะกันคุณออกจากพลังงานพวกนั้น หมายถึงว่าไม่อยากให้ใครมาตัดหน้าคุณไปอะนะ เพราะว่าเขาอะเล็งเห็นแล้วว่า เขาอะอยากสมหวังหรือสมความปรารถนากับคุณ ถ้าเขา นะคะ เนี่ย เขาอยากจะให้ความรักที่มากๆเลยนะ ตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าตัวเขาเองอะจะต้องโฟกัสรับผิดชอบงานและเงินให้มากๆก่อน ทำงานหนักเหนื่อยเพื่อนะ เพื่อมีสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณและเขาอะมั่นใจในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเขาอะมี เขามี power มากพอ เขามีความรักมากพอท่วมท้นที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากได้หาสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณเนี่ย สองถ้วย แสดงว่าตอนนี้นะราศีเมษลัคนาเมษบางคนนะคะ คุณและเขาเนี่ย ไม่ได้เจอกันอยู่ห่างไกล รอคอยที่จะมาเจอกัน จะได้ร่วมงานกันนะคะ อยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นการที่แบบว่า เขายังไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกอะให้คนอื่นรู้ อาจจะเกี่ยวกับทบกระทบกับหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ ฮอตน่ะนะคะ เอ่อ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็ บางทีเขาก็คิดเหมือนกันนะว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะ เอ้ย มีคนเข้าหาคุณเยอะ ทั้งที่เขาเห็นแล้วไม่เห็นนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เป็นสิ่งเนี้ย แสดงว่าตอนนี้ เอ่อ รา ราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ เพื่อนๆ คนนี้รู้สึกไม่พอใจ อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาไม่พอใจ อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่เขายังทำไม่ได้ คนคนนี้หึงคุณนะคะ เพราะว่าเสน่ห์คุณเนี่ยมันพุ่งไปกระแทกตาคนอื่น ผู้ชายคนอื่น หรือเป็นคู่แข่งเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่า อยากจะ เอ่อ ไม่อยากจะปกปิดปิดบังความรู้สึกที่ซ่อนเร้นน่ะนะคะ อยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนเป็นแฟนเขาเป็นคนของเขา คนอื่นอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาอะยังไม่สามารถทำได้นะ ตอนนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่านิ่งก่อน นิ่งก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เขา เขาหัวร้อนหรืออารมณ์โมโหที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนอื่นเข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ยนะคะ จะเป็น จะเป็นด้วย energy ที่เขารู้สึกว่าไม่อยากให้คุณใกล้ใคร หรือไม่อยากให้คุณคุยกับใคร หรือไม่อยากให้คุณหัวเราะต่อกระซิบกับเพื่อนคนอื่นที่เป็นเพศตรงข้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจคือเขาไม่พอใจ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาไม่พอใจที่คนอื่นมาใกล้คุณนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ แปลว่าตอนนี้เขาหึงคุณนะคะ แต่ทำมาดเข้มว่านิ่งนะคะ จับตาดูคุณนะคะ มีอารมณ์เกรี้ยวกราดเล็กๆนะคะ แต่ถ้าอยู่ไกลกันหมอเชื่อว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะ มันเป็นการที่เหมือนว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็แอบมาโปรยเสน่ห์คุณด้วย บางทีเนี่ยนะเขาก็ไม่แน่ใจว่าเออเสน่ห์เขาเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะคะ เพราะคุณมีเสน่ห์และคุณก็มองคนอื่นอยู่ และคุณก็ ถึงเขาจะทำงานในความสัมพันธ์หรือไม่ทำงาน คุณก็มีความสุขแฮปปี้อยู่ได้ด้วยตนเอง ราศีเมษลัคนาเมษมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสได้เงิน หรือคนเนี้ยอาจจะ ซื้อของฝันอะไรให้คุณ หรือมีโอกาสไปทานอาหาร หรือถ้าเจอหน้ากันเนี่ยมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลอง หรือมีความสุขสนุกสนานแฮปปี้นะคะ เราไม่ต้องเก็บกดความรู้สึกของเราที่ เอ่อ มีต่อเขา หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หมายถึงว่า ถ้าเรารู้สึกกับเขาว่าเราไม่ได้สนใจคนอื่นเนี่ย ให้เขามั่นใจว่า เราไม่ได้สนใจคนอื่นนะ คนอื่นเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ฉันไม่ได้ชอบเขาอะนะคะ ให้เขามั่นใจ เนี่ย คนนี้เขาจะทำงานและ action ในความสัมพันธ์ เขาจะแสดงออกความรักแบบ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เขารักมั่นคงกับคุณไหม ถึงเขายังไม่ทำอะไร เขามั่นคง มั่นคงหนักแน่นกับคุณเลยว่า คุณเท่านั้นที่เขาอยากจะ เป็นความรักในอนาคต เอาสิ่งที่ดีมอบให้อ่ะ เป็นความสุข เป็นความรัก หรืออยากแต่งงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาคิดไว้ในใจนะคะ เพื่อนๆ ราศีเมษลัคนาเมษประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือถ้าใครอยากจะได้ความชัดเจนคำตอบของคุณเองนะคะ ก็แอดไลน์นะคะ ดูดวงส่วนตัว คลิปนี้ไม่ว่าคุณจะชมช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ ไม่มี หมดเวลานะคะ ไม่มี ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณก็แปลว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะเริ่มต้นประมาณนี้นะคะ โอเค หมอขออนุญาต เปิดไพ่คำแนะนำสามใบ เขาบอกว่ามีพลังงานที่คู่กันนะคะ King of Wands เอ่อ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles เขาบอกว่าต่างคนต่างเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองนะคะ เขาอยากมั่นใจว่าคุณก็หนักแน่นหรือมั่นคงอยู่กับเขา แต่เขาก็ให้อิสระคุณทำในสิ่งที่ชอบ และเขาก็ทำ อ่า เขาก็เป็นอิสระนะคะในสิ่งที่ชอบ ก็คือโฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องความมั่นคง แต่เขาก็อยากมั่นใจว่าคุณและเขานะคะ ถึงแม้อยู่ห่างไกลนะคะ เวลาที่กลับมาเจอกันเนี่ย นะคะ เขาจะพยายามไม่จุกจิกจู้จี้นะ พยายามจะนิ่งหรือพยายามจะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าถ้าอารมณ์โมโหหรือไม่พอใจที่คนอื่นมาคุยกับคุณเนี่ย เขาพยายามจะปล่อยคุณแบบว่า เอ่อ คล้ายๆเหมือนว่าไม่อยากจะไปจ้องจับผิดหรืออะไรนะ สมมุติว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาไพ่บอกว่าให้เราอะทำพลังงานความรู้สึกเหมือนสบายๆ เวลาที่กลับมาเจอกันเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ก็จะมีความสุขอะ เหมือนกลับมาเจอกันทีไรก็มีความสุข เหมือนว่าโอเคนะ คุณเอาความรักมาให้เขา เขาเอาความรักมาให้คุณ และเขาอะอยากให้คุณอะมองเห็นเขาอะมีคุณค่า หรือเป็นคนที่คู่ควรกับคุณใช่ไหม อะไรแบบนี้นะคะ พอที่คุณอะจะไว้วางใจให้เขาดูแลชีวิตคุณอะไรแบบนี้ สิ่งที่เขาคิดนึกนะคะ ยังไงคุณและเขาจะได้วนและกลับมาเจอกันแน่นอนนะ มันเป็น energy ที่คนที่เจอกันแล้วนะ คนที่รู้จักในอดีตแล้ว คนที่เจอหน้าแล้ว คนที่ร่วมงานแล้วนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ วันนี้ไพ่บอกว่ามีความสุขสนุกสนานเกิดขึ้น และก็อาจจะนะได้รับบางคนอาจจะได้รับโชคลาภ มีการเฉลิมฉลอง หรือเขาอาจจะให้อะไรคุณ หรือคุณอาจจะให้อะไรเขา หรืออะไรเงี้ย มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนก็เป็นไปได้ มันเสิร์ฟความสุข มีเสียงหัวเราะนะคะ ในเนี้ย ในพลังงานเนี้ยที่หมอแจนเช็คพลังงานนะคะ พลังงานของไพ่เนี่ย เขาพยายามจะ up level เพื่อเทียบเคียงคุณนะ ความร่ำรวยและความมั่นคงนะคะ แสดงว่าผู้ชายของคุณนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ แสดงว่าเขามองคุณว่าคุณดูดีมีฐานะมากกว่าเขา เขาพยายามจะทำงานสร้างตัวเองสร้างฐานะเพื่อให้คุณมองมาที่เขาว่าเนี่ยให้เชื่อใจว่าคบกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้พาคุณไปลำบากนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ